ทุกคนเราได้แป้งตัวใหม่มา ตัวเนี้ยเขาเคลมว่าขาวภายใน เจ็ด วัน แต่ดูสิเราใช้ไปแค่ สาม วันยังขาวขนาดเนี้ย
ตัวนี้มีอย.ไหม
หน้าพี่เขาดีมาก
มีนะคะ ถ้าทุกคนไม่เชื่อคุณสามารถซื้อไปลองดูได้เลยนะ
อยด้วยนะเนี่ย
อุ้ยราคาแพงปะ
ดูเหมือนว่าจะไม่แพง
ขายถูกเพราะว่า
นี่เนี่ย
คนขายเนี่ยเขาใส่ใจผู้บริโภคเขาอยากให้ผู้บริโภคใช้
อยากได้
สั่ง
สั่งไหม
กดตะกร้ากด
เดี๋ยวกดให้เลย เอาไหม
วันนี้มีโปรโมชั่นนะคะของ
ไม่อะ แต่ว่าดูดีๆหน่อยนะ อาจจะทำให้หน้าพังก็ได้
แต่พี่เขาดังนะเว้ย
ทุกคนดูนะ
จริงผู้ติดตามหกแสนเขาไม่เขาไม่ใช้ของไม่ดีหรอก
ไม่ถึงเจ็ดวันขาวขนาดเนี้ย
มีรีวิว
ดูดิ
สองครั้งได้ขนาดนี้เลยเหรอ
แป้งวิเศษ
สั่งเลย
สั่งเลย
สั่งดีกว่า
สั่งเลยกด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 
ลูกค้าก็กล้าใช้เนาะครีมถูกถูกซื้อมาเป็นล้านคนเรารวยตาย
เออรู้ปะก่อนรีวิวอะไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำใส่ฟิลเตอร์เอาหน้าก็ขาวละ ใครก็เชื่อกันหมดสภาพนี้ใครจะไปอยากใช้
เออนั่นดิส่งอะไรมาให้รีวิวก็ไม่รู้ แล้วก็มาลองชงลองใช้
ทุกคนดูก็โง่เนาะเห็นของถูกยังไงก็สั่งไปหมดเลย
ไม่ได้เรานี่แหละฉลาด
สวัสดีเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวฉันไหมจ๊ะ
เป็นหน้าขาวขึ้นเหมือนกันนะเนี่ย
อยากรู้ปะใช้อะไร
อยากรู้สิ
นี่ไง ความลับนางฟ้า วันนั้นอะเห็นพี่เฟยอะรู้จักปะที่แกมารีวิวว่าใช้แค่สองวันแล้วหน้าขาวก็เลยไปตำตาม เป็นไง ขาวขึ้นจริงด้วยใช้แค่สองวันเหมือนพี่เขาบอกเอง ต้องไปตำนะจ๊ะ ต้องไปตำนะนี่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 โอ้ยคันอะ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้อะคันอะ
เฮ้ยพวกแกวันก่อนที่พวกแกจะสั่งแป้งอะเราเจอคลิป
พบกับพวกเราสองคนในวันนี้นะคะ วันนี้พวกเราสองคนจะมาทำการสอบถามแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องสำอางนะคะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราพบว่าแบรนด์ดังติดสารค่ะ ไปชมกันเลยค่ะทุกคน ตามมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ครับ ชื่อปอร์เช่นะครับ จากแพทยศาสตร์มหาสารคามครับ
ค่ะ อยากอยากจะสอบถามแพทย์ผู้เชี่ยวชาญคนนี้ว่า พบแป้งแบรนด์ดังแบรนด์หนึ่งติดสารประหลอด อยากจะทราบว่าตรวจเจอได้ยังไงคะแล้วสารประหลอดเป็นอย่างไรบ้าง
อ่าหลังจากที่ตรวจสอบนะครับก็เห็นว่าช่วงนี้มีแป้งที่กำลังเป็นกระแสเนาะเป็นแป้งอ่าสีสดใสสีนึงแล้วก็ราคาค่อนข้างถูกเลยแต่ว่าผลลัพธ์เนี่ยมันสวนทางกับราคาเนาะเพราะว่าใช้แป๊บเดียวก็ขาวแล้วแต่ว่าหลังจากที่ไปตรวจสอบเนี่ยพบว่าแป้งตัวเนี้ยมีสารประหลอดที่ค่อนข้างจะเข้มข้นเลยนะครับซึ่งมันไม่ดียังไงสารประหลอดเนี่ยเออตอนใช้เนาะมันก็อาจจะเห็นผลเร็วเพราะว่ามันขาวเร็วแต่ความจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้ขาวนะครับทุกคนมันเป็นมันเป็นการกัดผิวหน้าของเราทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยบางลงแต่ว่าระยะยาวเนี่ยมันจะไปดูดซึมที่ตับและไตเพราะว่าใช้ไปนานๆเนี่ยมันจะทำให้เรา
อืม
ไตเสื่อมไตวายได้เลยแล้วก็อาจจะตับพังได้นะครับ
โอ้นี่นะคะนี่คือสารประหลอดที่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญตรวจพบเจอในแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะคะอยากจะบอกทุกคนว่าเวลาทำอะไรหรือซื้ออะไรจากออนไลน์ตรวจสอบให้ดีนะคะ
อย่าเห็นแก่ของถูกนะคะ
ขอบ ขอบคุณแพทย์มากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับยินดีครับ
เชี่ย
เฮ้ย
เชี่ย น่าจะพังไหมวะโคตรคันเลยอะ